สวัสดีค่ะ นี่ ให้ดู วันนี้อยากจะมาอวดรองเท้าใหม่ ซื้อมาตั้งแต่ปีใหม่ แต่ว่าเพิ่งจะได้ฤกษ์งามยามดี เพิ่งจะเอามาใส่วันนี้ คือจะบอกว่าเราอะมีรองเท้า หน้าหนาวมันก็ต้องใส่บูทใช่ปะแต่ว่า รองเท้าบูทยาวๆของเราอะมันเก่าแล้วมันก็พัง ก็เลยอยากได้รองเท้าบูทยาวนะคะ เราก็ไปตามอันนี้มา อันนี้คือแบบไม่ได้ตั้งใจด้วยนะ คือไป คือในใจอะคิดแล้วแหละว่าอยากได้บูทยาว แล้วก็ไปเจอ ไปซื้อถุง lucky bag ที่ตอนปีใหม่ แล้วก็เดินเดินเดินอยู่ตอนระหว่างรอจ่ายตังค์ในห้างอะค่ะ แล้วก็เจอรองเท้ายี่ห้อเนี้ย แล้วเดินผ่าน ไม่รู้จักเลยนะยี่ห้ออะไร แต่เดินผ่านแล้วแบบรู้สึกดีไซน์มันถูกใจมากก็เลยลอง แล้วก็ชอบ แล้วก็ซื้อเลย <laughs> พอรู้สึกว่าเออรองเท้าที่มันมันใส่แล้วมันสบายอ่ะ มันก็ไม่ได้หาง่ายๆ และอย่างเราอ่ะเป็นคนที่ขาใหญ่มาก แกฉันขาใหญ่ เพราะนั้นหาบูทสูง ไม่ใช่บูทเขาเรียกอะไรบูทที่ข้อมันสูงสูงค่ะ มันหายาก <laughs> ที่มันจะใส่แล้วมันพอดีปกติแบบเท้าพอดีขาใหญ่ก็ยัดไม่เข้าอีกอะไรเงี้ย ที่ยิ่งมันเป็นหนังๆอ่ะมันก็จะยิ่งยากนะเพราะนั้นเรามาเปิดดูกันเลย คู่นี้เราซื้อมาเอ่อถ้าจำไม่ผิดประมาณสองสองหมื่นสองหมื่นกว่ากว่าประมาณเนี้ยค่ะ แถวแถวนี้สองหรือสามหมื่นประมาณเนี้ยสองหรือสามหมื่นเยน แต่ว่าถ้าบูทที่มันเป็นหนังดีๆอ่ะมันก็จะราคาประมาณนี้แหละค่ะ เปิดดูกัน นี่ค่ะ มันเซลล์แล้วนะ นี่มันลดราคาแล้ว จะให้ดูก่อนความความน่ารักของนางคืออะไรรู้ป่ะ นางเป็นหนังใช่ไหมคะ แล้วนางก็พื้นสูง สูงตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยถึงข้างหลังก็จะสูงขึ้นมาอีก ทีนี้พอมันสูงแบบข้างหน้ามันสูงอยู่แล้ว แล้วข้างหลังมันก็สูง คือมันเพิ่มความสูงให้เราแหละ แต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยความสูงของมันไม่ได้ต่างกันมากนึกออกปะ มันก็เลยทำให้ใส่แล้วไม่ได้รู้สึกว่าใส่ส้นสูงมากสักเท่าไหร่ มันก็เดินแล้วไม่ปวดขานะคะ ส่วนตรงนี้ที่ชอบมากเหมาะกับคนขาใหญ่แบบเรา เพราะว่าตรงนี้มันเป็นยืดนะคะ มันเป็นยางยืดยืดแบบนี้ แต่ว่าก็ยังมีซิปให้นะลูกกระเด็น ลองเลยดีกว่า เดี๋ยวจะออกไปข้างนอก โอ้เพิ่งซื้อ ซื้อมานานแล้วตั้งแต่ปีใหม่แต่ยังไม่ได้ใส่ แน่นอน made in China ดู หนังก็ดีนะ จับจับดูก็โอเค เดี๋ยวต้องมาลุ้นดูว่ามันจะอยู่กับเราได้นานแค่ไหน ตรงยืดยืดก็ดีนะเนี่ย มีตรงนี้ให้ดึงด้วย เดี๋ยวดูข้าง เดี๋ยวจะใส่ให้ดู คือมันก็ถ้าถ้าถ้ามันยืดแบบนี้ได้อะมันสามารถใส่กับกางเกง กางเกงรัดรัดได้ใช่ปะ แต่วันนี้เราใส่กางเกงขาสั้นนะคะ จริงๆมีสามสีนะ สีน้ำตาล สีนี้นะคะ แล้วก็สีดำ แล้วก็สีขาว เราก็เลือกสีนี้มา สีน้ำตาล หืม ยังมีกลิ่นความใหม่ของรองเท้าอยู่เลย อุ๊ยจะให้ดู ทุกคนลงมาข้างล่าง อุ้ยตตตตหลุดหลุดหลุด ดูความใหญ่ของขาเรา <laughs> ดูความใหญ่ของขาฉัน ไม่ใส่ถุงน่องด้วยนะ เปรี้ยวจัด เนี่ยเนี่ยเนี่ยแค่ขาฉันใหญ่มากเลยแกเห็นปะ ขาฉันใหญ่มากเลยนะจริงๆอะดูดิจริงๆถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันไม่เป็นยางยืดอะคือแบบติดไม่ได้นะแต่พอมันเป็นยางยืดเห็นปะพอมันเป็นยางยืดมันก็แบบมันรูดได้อะ ความขาใหญ่ของเรานี่นั้นใส่ ดูถุง <laughs> หัวเข่าปิ้น หัวเข่าปิ้นเดี๋ยวดูสิมันสูงขึ้นเลยแบบสูง สูงขึ้นเยอะเลยมา ดูจากตรงเนี้ย สูงขึ้นแบบนี้เลย ข้าง อุ้ย นี่แน่ เฮ้ยสีเดียวกับกางเกงเลย น่ารักดี น่ารักดีน่ารักดี ให้ทุกคนลงไปดูข้างล่าง น่ารักอ่ะรวยอ่ะ เนาะ ชอบมากแล้วแบบว่ามันนั่งได้เว้ย เข่าลั่นด้วย มันนั่งได้ เพราะว่าพอตรงเนี้ยมันยืดอ่ะมันก็แบบดีอ่ะ พอมันยืดแล้วมันนั่งได้มันยืดตัวได้มันสะดวก สวยเนาะฉันควรไปใส่ถุงน่องไหมเนี่ย น่ารักอวดรองเท้าใหม่ไม่ได้ไม่สุภาพนะคะนี่ให้ดู ให้ดูรองเท้า ไปแล้ว อวดเสร็จแล้ว ยี่ห้อ ยี่ห้ออ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ เวก วี วีเก้เวก <laughs> something นี่นะคะ เราซื้อมาจากห้างโซโก้ที่โยโกฮาม่า ลองไปดูได้สวยเนาะ สวยเห็นไหม ไม่นับหัวเข่านะปิดหัวเข่าอ่ะ เข่าปิ้นมาก จิ้ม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  ไปละสบายใจ ตัวเองสูงขึ้นมาประมาณ อุ้ยมันสูงเหมือนกันนะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม น่าจะสามนิ้วได้อะฉันว่า น่าจะประมาณสามนิ้ว ถ้าใส่ฉันว่าไปใส่ถุงน่องไปดีกว่านะรู้สึกว่า เขาจะปลิ้น แต่ดีมากใส่แล้วสบาย เดี๋ยวเราไปกินราเมงก่อนนะ วันนี้ตั้งใจจะไปกินราเมง นี่ดูชุดชุดไปกินราเมงกันสิ สวยปะ ไปละบ๊ายบาย แวะมาแค่นี้แหละ อวดรองเท้าใหม่ อยากอวด บ๊ายบาย